มาแกะกล่องรีวิวเครื่องทำน้ำแข็งแบรนด์ Octopus กัน ก่อนซื้อดูรีวิวมาก็มาจบที่รุ่นนี้ รีวิวคนซื้อ สี่ถึงห้า ดาวหลายคนอยู่นะ อาจจะมีรุ่นที่ดีกว่านี้ก็ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรีวิวรุ่นนี้กัน พิกัดซื้ออยู่ใต้คลิป YouTube ส่วน TikTok อยู่หน้า bio แกะกล่องออกมาแล้วจะมีอุปกรณ์ตามนี้เลย อุปกรณ์ที่ให้มาจะมีสายไฟคู่มือตัวเครื่องทำน้ำแข็งมาดูตัว body รอบๆกันนะครับ วัสดุงานประกอบค่อนข้างดี ถ้าใครชอบทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ เครื่องเล็กกระทัดรัดไม่ใหญ่มาก มาดูกำลังการผลิตน้ำแข็งกัน ใช้ระยะเวลา หกถึงเก้า นาที ต่อรอบสามารถผลิตได้ เจ็ด ก้อน ถ้าทำแบบบางเนี่ยจะใช้ระยะเวลา หกถึงเจ็ด นาที เปิดเครื่องทำน้ำแข็งล็อตแรกจะใช้เวลาหน่อยจนเครื่องทำงานสักพัก คอยเย็นทำงานเต็มที่ น้ำแข็งจะมาเกาะบริเวณคอยเย็น เวลาทำน้ำแข็งเนี่ยจะเร็วขึ้น โดยรวมแล้วนะ ถือว่าไม่เร็วไม่ช้าเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่น เท่าที่หาข้อมูลมา เมนูการใช้งานจะเป็นภาษาไทยเข้าใจง่าย มีเมนูให้เลือกกดก้อนหนา ก้อนบาง แจ้งเตือนการเติมน้ำ แจ้งเตือนน้ำแข็งเต็ม เครื่องทำงานอัตโนมัติหลังเปิดเครื่องและเติมน้ำ ด้านล่างมีช่องระบายน้ำออกง่ายเมื่อเลิกทำน้ำแข็งแล้ว มาสรุปกันนิดนึงไม่เหมาะกับคอเหล้ารอน้ำแข็งไว้ชงกับเหล้าทันที เพราะเท่าที่หาข้อมูลมาเครื่องทำน้ำแข็งทุกรุ่นนะครับต้องเปิดทิ้งไว้ก่อนสักครึ่งชั่วโมงเพื่อจะได้สต็อกน้ำแข็งเอาไว้ เพราะตอนเปิดเครื่องครั้งแรกเครื่องจะผลิตจะต้องใช้เวลาจนคอยเย็นทำงานเต็มที่ มีความเย็นสะสมก็จะผลิตได้เร็วขึ้น คือถ้าเปิดเครื่องปุ๊บแล้วรอกินเลยเนี่ยอาจจะมีขัดใจ ดังนั้นจะไม่เหมาะสรุปแล้วเนี่ยควรเปิดไว้ครึ่งชั่วโมงก่อน เลือกแบบบางก็จะเร็วขึ้นจะได้น้ำแข็งมากินไว้ก่อน ส่วนตัวนะครับถามว่าดีไหมก็ดีตรงที่ว่าได้น้ำแข็งสะอาดไว้กินที่บ้าน แต่ถ้าใครบ้านใกล้กับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดินไปไม่ไกลอันนี้ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ถามว่าเร็วกว่าช่อง freeze ตู้เย็นไหมตอบได้เลยว่าเร็วกว่าเหมาะกับคนที่เป็นสาย chill ทำทิ้งไว้ใส่กระติกแบบนี้สักก่อนครึ่งชั่วโมง แล้วไปทำอะไรมาก่อนนะครับน้ำแข็งก็จะเต็มพอดี แต่ยังไงนะครับผมก็จัดมาแล้วตอนนี้ก็ติดใจใช้มันทุกวันเลยทดสอบเกือบสองอาทิตย์นะครับตอนหน้าร้อนก็ไม่มีปัญหาก่อนตัดคลิปลง YouTube พิกัดซื้อนะครับและรุ่นอื่นๆเนี่ยจะแนะนำเอาไว้ที่ใต้คลิป YouTube และหน้าไบโอ TikTok นะครับไปตามกันเลย